ชึบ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 สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรากันมาแป๊บนึง เฮ้ยมากันยังนะ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะ ระหว่างรอนี้ผมเติม ระหว่างรอนี้ผมเติม เติมเป๊ปซี่ก่อน เติม เติมพลังงานก่อนนะครับ ผมเพิ่งเลิกงานแล้วกลับมานะครับ คอนเทนต์คนอื่นเขาไปหมดแล้ว โคตรไกลไกลเวอร์ วันนี้มีคอนเทนต์หลายอย่าง มาให้ให้มาติดตามเยอะ อึ๊บ อะไรนะ เอ้ย สวัสดีคนดูนะครับ สวัสดีคนดูนะครับ โอเคมา เดี๋ยว ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่เยอะมาก ซึ่ง ตามแทบไม่ทันเลย ก็ตอนนี้เดี๋ยวมีตัวละครใหม่มาเป็นแฝดแฝดนรกนะ แฝดนรก ก็คือบรันกับบัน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 กับบันกับบันเซลเหรอ เป็นคู่คู่แฝด นะฮะ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็น จะเป็นอ่าไปนะฮะ ไลน์นี้เราจะมา มาอ่าสุ่มนะครับ สุ่มเจ๊แทโอนมเบิ่มเบิ่มนะครับผม ซึ่งตกซึ่งตกเมตาไปแล้วแต่ก็ยังจะเรียกกระแสได้อยู่ นะครับผม มันก็ต้องมีอะเนาะดูโหดูดูภาพอาร์ตดิ มันอดใจไม่ไหว จริงๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ดองอยู่สองหมื่นสองหมื่นหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าจะออกก่อนไหมเห็นคนออกกันเยอะ แต่ว่าใจผมมาคือเหมาตู้อยู่แล้ว ยังไงเราก็ต้องได้ ใครเติบโตไปก่อนเลย ผมจะเอาเจแทโอ <laughs> โอเค ใครเติบโตไปก่อนเลย สกรีนต้องมา ไม่มีสกรีนไม่มีแรงเล่นเว้ย จริง โอเคฮะนั้น เอ่อ
For we have it all. You have a good eye.
ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มอ่าสุ่ม ตั๋วก่อน ดูซิว่าสามหกใบผมดองไว้นี่มันจะออกไหม เอ้ยหรือค่อยสุ่มสุ่มทีเดียวไปสุ่มตู้ไทโอก่อนดีวะ เออเดี๋ยวไปสุ่มตู้ตู้ไทโอก่อนดีกว่า เพราะว่ามันจะมีเรามีสิทธิ์ได้ของพวกนี้อีก มีสิทธิ์ได้ของพวกนี้อีกนะ แล้วก็ เอาไปสุ่มอีกนะ ไม่พูดมาทำเพลง กดเลยดีกว่า ดูดวงกัน เฮ้ย เอออุ้ย ตั๋วสัตว์เลี้ยง ชิวๆมาพิกอัพนี้ สวย เห็นเขาออกสี่โลออกกัน ผมจะออกวะวะ จะได้ปะจะได้ โอ้โห หมอตู้ไม่เอาเด้อ หมอตู้ไม่เอาเด้อครั้งท้าย มาเหอะ ขี้เกียจฟาร์มเว้ย ฟาร์ม ฟาร์มได้แล้วล่ะ อ่านั้นเหมาหมด งานไว งานไว เอ้ยกดนี้ก่อนดีกว่า ไป let's go
Today's your lucky day!
มีอะไรใส่หมด เออลูซี่ รู้สึกว่าดวงดวงดวงเกลือมากวันนี้ไม่น่ามากดเลยจริงๆ ดวงเกลือจริงๆ เออขอไปดู ลูซี่มานะ
May the goddess watch over you.
ซี่เหรอวะ ซีลูซี่สี่ห้าวะ จะสี่หกไหมเนี่ย
I certainly
ไม่สนป้องกันวะ
I did good, right?
อืม <laughs> เฮ้ยเห็นแท็กซี่ห้าเดี๋ยวนี้มีอันนี้ขึ้นมานะ เออ มันเข้าใจขายดี
Welcome.
สัตว์เลี้ยงออก
I wish you the best of luck.
มา ออกออกก่อนโลได้ไหม อย่าให้แบบเหมาตู้ครับ
May your dreams come true.
เฮ้ย เกลือฮะท่านผู้ชม ไป
Today's your lucky day.
เฮ้ย แต่มันไม่มีเสียงอ่ะ เอ้า เอ้า กดครั้งเดียวมาเลย ซี หนึ่งฮะ โอ้โห กดอีกครั้งหนึ่งมา เปล่า
I wish you the best of luck. Today's your lucky day.
กดอีกครั้งหนึ่งมา ซี สอง อะไรอ่ะ ตัวฟรีไอตัวที่ผมดองไว้ไม่ไม่
May your dreams come true.
ฟรีหรอกขนาดนั้น ใจหายเดี๋ยวจะมาอีก <laughs> ไม่มาแล้ว มาก็บ้าแล้ว ไปนิดนึง
Today's your lucky day.
โอ้ย เห็นทองทองไม่ได้ เอ้าผลประกอบการคือกด กดตู้สกิน กดตู้ไหนเกลือหมด กดตู้ตัวละครไม่เกลือเว้ย
May the goddess watch over you.
เท่ากับว่าเราก็ดีนะ เราได้บันตัวใหม่ ซี สอง ก็ดีครับ ซี สอง เฉย ซี สอง ซี สอง เพิ่มฟื้นฟูให้ปีเท่ากับ อ่า หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกาย ซี หก เมื่อจำกัดศัตรูด้วย เอ่อ ความเสียหายโดยตรงจากสกิลดังกล่าว ก็คือถ้าใช้สกิลนี้ จะคืนชีพเป้าหมายที่ตายด้วย เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อจากการ จัดทีมด้วยสายโจมตีสามคนขึ้นไป อ่า เอาไม่สำเร็จโทษด้วย ก็ ก็ไม่ ก็ดีนะ เอาไปบูสต์ทีมกายก็ไม่แย่ครับ ก็ ก็ไม่แย่ฮะ อ่า ไหนๆก็ เป็นตัวใหม่แล้ว เราก็มาอัพ skill กันหน่อย ถึงหิน skill เราจะมีน้อยนิด ลง skill สองก็ดี passive ก็ดีฮะ ลง skill ไหนก็ได้ อ๋อ เน็ตเป็นไรเนี่ย ปึ๊บ อืม สักหมัดไหม skill ตั้งเยอะตั้งแยะ ออก skill นี้จะบ้า โอ้โห กูเลยจะเชื่อ
Anything as long as it's fun.
ผมเลยจะเชื่อเลยท่านผู้ชม เรายังมีสิบว่ะ เราก็ยังมีอ่าบวกห้าเกรดขั้นสูงสุดโอเค เดี๋ยวเราทำบวกห้าก่อน มีสุ่มได้อีกสองครั้งครับคุณผู้ชม ห้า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  เอาซี่ไปจึ๊บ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  มาแล้วนี่มา เฮ้ยมัน มันสุดสี่ดาวมันสี่ดาวได้ปะวะ สี่ดาวไปบวกเพราะเพราะสามดาวผมไม่มี ไม่มีสักอันเลยฮะ
May the goddess watch over you.
เพราะผมเพิ่งเอ่อเพราะผมเพิ่งไอ้นี่ไป ไหนนะ ผมเพิ่งเอ่อเอาไปผสมมาครับ
Anything as long as it's fun.
วิวัฒนาการอัปเกรด อัปเกรดโต๊ะ ลงไปก่อนเลยอ้าวมีซับได้อยู่นี่ อ้าบุพาแล้วโอเค เดี๋ยวขอเก็บของก่อน แล้วก็
May the goddess watch over you.
What'll it be today? Anything as long as it's fun.
เกรดขั้นสูงสุด เรียหนึ่งไป
Anything that's not rules. And anything that's boring.
เอาเลยอาไปอัพเลยฮะ
I'm confident in our strength. I'll crush it.
โอเค
What'll it be today?
ก็ ซี สอง
Anything as long as it's fun.
คือผมพยายามทำทุกตัวให้ ซี สอง เพราะว่า ซี สอง น่าจะเป็นตัวเป็นการที่ทำให้ตัวละครเล่นง่ายขึ้น ครบ แล้วก็ เลือกคนมายืน ทำภารกิจให้ครบก่อน บันบันอ่าชื่อมันจะยาวหน่อย โอเคเอามายืนเลยแล้วกันเพราะว่า มันยืนคู่ฮะ อือ
May the goddess watch over you.
Go
Hi!
ไปสุ่มอีก
Welcome.
ได้อีกสองโลนะครับ
I wish you the best of luck.
เจาะก่อนไหม คือเกลือเล่นเกลือนะฮะ
Live with honor, fight with honor, die with honor.
โอเค
May the goddess watch over you.
ผลประกอบการวันนี้ก็คือเกลือนะครับผม ถึงจะแจกเยอะแต่ก็เกลือนะครับ แต่ว่าผมจะเอาแน่ไทโออะ ไทโอขาดอีกเท่าไหร่เอ่ย ขาดอีกสองรอบอ่ะก็คือขาดอีกหมื่นสองเหรอ น่าจะขาดอีกหมื่นสอง
May the goddess watch over you.
ระดับดาว ไปเรียกก่อน ความสนุกเพิ่มความสนุกสนม ตัดดาวนี่ อืม ศักยภาพ จะมีแม็กปะ อืม คือมันสุ่มยากสุ่มเย็นจังมากสุ่มยากสุ่มเย็นมากครับ คือถ้าสูงสุดแปดเปอร์เซ็นต์นี่คือสูงสุดแล้วเหรอ ก็ดูอะฮะดวงเกลือขนาดนี้ ไม่มีแม็กซ์แบบ เนี่ยพูดถึงแม็กมันมา แต่ ต้องการโจมตีทั้งหมด ไป อือหือคือฮะ ก็เดิมครับ เอออยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว <laughs> โอเค ก็เอา อันนี้นากิ อยู่ข้าวด้วย เดี๋ยวผมไม่นี่ก่อน พาฝันอะไรทิ้งไว้ก่อน
May the goddess watch over you.
แล้วตัวมาเยอะอยู่แล้วฟาร์มได้อยู่แล้ว สี่สองคูณแปดสิบเท่าไหร่เอ่ย ได้สามพันสามหรอ ไม่ใช่เดี๋ยวได้มากกว่านี้ แล้วเปล่า ผมไปก่อนครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ มันอ่อมอ่ะ